O M W.
วันนี้กะว่าจะมาช็อปวัน Black Friday นะคะที่ เอ็น บี เอ Store เนี่ยกะว่าจะมีส่วนลดแต่ไม่ลดอะไรเลยค่ะ เขาบอกไม่เข้าร่วมค่ะ นี่จนได้เดนเซอร์เดวิดบุ๊กเกอร์มาเอาไว้เตรียมพร้อมวันพรุ่งนี้
โอ้โฮรู้เลยจะเชียร์อะไร
ถูกต้องค่ะ ว่าพรุ่งนี้เราจะเป็น Kendall Jenner นะคะ <laughs> นี่แล้วก็แบบพามาดูเสื้อเจอร์ซี่ โอ้โหร้อยสี่สิบห้า
แพงมาก
ร้อยสี่สิบห้าดอลอันนี้ยังไม่รวม
อืม
tax เพราะว่าถ้าเกิดเกินร้อยสิบใช่ไหมคะต้องโดน
ใช่ครับ
tax ใช่ป่ะ เป็นเท่าไหร่เนี่ยมิเน่
เกือบ ห้าพัน ได้มั้งเนี่ย
โอ้ยสรุปแล้วค่ะ ซื้อที่ Hoop Station เนี่ยคุ้มสุดๆกว่าค่ะ
อืมแพงมาก
ใส่โค้ด เอช เอส Mania ได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์อีกนะคะ สินค้าไม่ลดสินค้าลดราคาเนี่ยใส่ก็ยังได้รับสิทธิ์รับสดจับรางวัลอีกมาที่นี่นี่ไม่มีลดราคาขนาด
<chuckles> ขายของหน่อย
Black Friday ยังไม่ร่วมเลยเนี่ย
อืม
O M W, on my way to you. Good at what I do.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด หก คู่นะครับ เลื่อนการแข่งขันออกไป หนึ่ง คู่ นั่นคือ Brooklyn Nets กับ Washington Wizards แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยทางลีกเนี่ยเขาก็ได้มีการอนุมัตินะครับการเติมผู้เล่นเข้ามาร่วมทีม
ค่ะ
โดยที่ไม่ไปร่วมกับเพดานเงินหรือว่าภาษีฟุ่มเฟือยใดๆทั้งสิ้น ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้นะครับสถานการณ์ของลีกเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น
อือฮึ
นักกีฬาหลายต่อหลายคนที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับแล้วก็เข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลก็ทยอยออกมาแล้วบางส่วนนะครับและอดัมซิลเวอร์นะครับเพิ่งออกมาบอกล่าสุดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะระงับเกมการแข่งขันในฤดูกาลที่เหลืออยู่
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นครับเรามาติดตามชมเกมกันต่อไปได้เลยครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนทราบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็ทีมงานด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับช่วยกด sub ให้พวกเรามุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันเรามาเข้าสู่เกมใหญ่นะครับเกมการแข่งขันในวันนี้ถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที และก็บ้านเรานะครับเป็น True Visions กับ เอ็น บี เอ App นั่นคือ la Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือน Phoenix Suns ครับ
เกมวันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ เกมแรกเนี่ยเป็น Phoenix Suns ที่คว้าชัยชนะมาได้สำหรับวันนี้ค่ะ Phoenix Suns เนี่ยเขาใช้ผู้เล่นชุด เอ็น บี เอ Finals เลยนะคะ
ใช่ครับ
ในขณะที่ LA Lakers เนี่ยก็ยังคงต้องมีการปรับเปลี่ยน line-up กันอยู่เลยค่ะ แต่อย่างไรเนี่ยก็ยังคงนำโดย LeBron James นะคะแล้วก็ Russell Westbrook เปิดเกมมาเป็น LA Lakers ที่ได้ LeBron James นะคะเดินเครื่องแต่หัววันกดแต้มไปก่อนเลยค่ะ สิบ แต้มในขณะที่ Russell Westbrook นะคะก็เข้าโจมตีห่วงแล้วก็ปิดแต้มตามที่ตัวเองถนัดทำให้ LA Lakers จะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน ก่อนที่ Phoenix Suns เนี่ยจะ run ชุดใหญ่ สิบห้า ต่อ สอง กลับเข้าสู่เกม LA Lakers ในการยิงที่ดีนะคะของคาร์เมโลแอนโทนีแล้วก็เทรเวอร์อาริซาในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะยิงวงนอกเนี่ยไม่ค่อยทำงานนะคะพลาดลูกง่ายๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้การปิดแต้มใต้แป้นที่ดีของดิอังเดรเอตันแล้วก็มิเคลบริจิตจบครึ่งแรกค่ะ Phoenix Suns กลับขึ้นมานำสองคะแนน พอเข้าสู่ครึ่งหลังแป๊บเดียวเองค่ะ Phoenix Suns run ชุดใหญ่ แปด ต่อ ศูนย์ ทำให้พวกเขาได้นำห่างออกไปเป็น สอง หลักเดวินบุ๊กเกอร์โชว์การยิงแบบอย่างนิ่มเลยนะคะ และทั้งสองทีมเนี่ยก็สู้กันนัวเลยค่ะ ก่อนที่ในช่วงกลาง quarter แฟนๆ LA Lakers จะใจตกมาอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ เพราะว่า LeBron James ลงมาแล้วก็เหยียบขาเจคลาวเดอร์ลงไปกองกับพื้นดีนะคะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมาก สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ lakers พยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะจบที่การยิงที่ผิดพลาด เป็น phoenix Suns ที่ครองเกม พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ LA Lakers พยายามสู้สุดใจ แต่เห็นการเล่นที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด และก็ยิงพลาดเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะแทเรนฮอตตันทักเกอร์แล้วก็ไอเซเห็นแล้วเนี่ยตูนมั่นใจเลยค่ะว่าแฟนๆ LA Lakers จะต้องเหนื่อยใจอย่างแน่นอน
จริงครับ
มีแค่ LeBron James เองค่ะที่ทำทุกอย่างให้กับทีม ยิ่งเล่นเนี่ยก็ยิ่งห่างค่ะ บางช่วงห่างอยู่กว่า ยี่สิบ แต้มวันนี้สู้ไม่ได้เลยค่ะ เป็น Phoenix Suns ที่คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีม LA Lakers ได้ LeBron James สามสิบสี่ แต้ม เจ็ด rebound สอง assist เขาพยายามทำทุกอย่างแล้วจริงๆอ่ะ Russell Westbrook ยี่สิบสอง แต้ม สิบ rebound ห้า assist กับ turnover อีก หก ครั้งยังแก้ไขไม่ได้สักทีเลยนะคะเนี่ยเรื่อง turnover Phoenix Suns ได้ Devin Booker ยี่สิบสี่ แต้ม เก้า rebound เจ็ด assist สบายๆเลยค่ะวันนี้ Deandre Ayton สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด rebound double double เนี่ยดูเล่นง่ายๆเลย จบเกม Phoenix Suns โชว์ความเหนือบุกมาเอาชนะ LA Lakers แบบชิลๆ หนึ่งร้อยแปดต่อเก้าสิบ
LA Lakers ครับจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกเขาถือเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ยังไม่มีโอกาสแม้แต่จะเล่นแบบ full team จริงๆจังๆสักทีเลย เนื่องจากปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับสลับหมุนเวียนกันบาดเจ็บต่อเนื่องเลย แล้วก็เจอเรื่องโควิด สิบเก้า โปรโตคอลเล่นงานเข้าไปอีกครับมันก็เลยยังคงเป็นปัญหานะครับทำให้แฟนๆเนี่ยยังไม่มีโอกาสเห็นกันแบบเต็มๆทีมสักครั้งเลย
อืม
โดยเฉพาะในเกมการแข่งขันวันนี้ครับเชื่อว่าใครก็ตามที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยถ้าเกิดเป็นแฟน LA Lakers เนี่ยก็ได้แต่ส่ายหัวกับกุมหน้าแล้วก็ได้แต่บอกว่าไม่ไหวจริง ๆ เลย เพราะว่าเกมในวันนี้นะครับเต็มไปด้วยความผิดพลาดเชื่อว่าแฟนๆรับไม่ได้กับความเน่าของทีมครับในเกมการแข่งขันวันนี้
อือฮึ อืม
ยกเว้นอยู่คนเดียวครับนั่นคือ LeBron James ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยตัวของ LeBron James เนี่ยเขาพยายามทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ
ค่ะ
rebound การ assist แม้ว่ายังจะคงมีความผิดพลาดก็ตาม แต่ทีมต้องการให้เขายืน forward เขาก็ยืน forward ทีมต้องการให้เขายืน center ปะทะกับผู้เล่นตัวใหญ่ๆของ
อือฮึ
Phoenix Suns เขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว ทุกอย่างทำให้กับทีมครับสำหรับผู้เล่นที่กำลังจะเข้าสู่วัย สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาพยายามอย่างเต็มที่พยายามเอาทีมขึ้นบ่าแล้วครับวันนี้เนี่ยแบกขึ้นบ่าบ่ากว้างๆใหญ่ๆของเขาเนี่ยเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือด้วยวัยจะ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยแข้งขามันไม่เหมือนตอนสมัยที่เขาอยู่ไมอามี่ฮีทหรือว่าจะอยู่กับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ครับพอแบกต่อไปนานๆปุ๊บเนี่ยขามันเริ่มไม่ไหว
อือฮึ
ยังโชคดีนะครับที่จังหวะที่ขาไม่ไหวเนี่ยยังไม่พลิกจังหวะที่เขาเหยียบเจคราวเดอร์เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยขาเขาไม่บิดอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดขาบิดปุ๊บเนี่ยคือจบยาวแน่นอนอย่างน้อยต้องมีอีก สอง อาทิตย์ แต่ตัวของ LeBron James เหมือนว่าเหยียบลงมาแล้วเขายังทรงอยู่และรีบดีดล้มไปเลย
อือฮึ
นี่คือคนที่เขาล้มเป็นก็เลยยังทำให้กลับมาสู่สนามทำการแข่งขันต่อไปได้ และจบเกมเนี่ยวันนี้กดไป สามสิบสี่ แต้มนะครับเป็นการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มเนี่ยเป็นครั้งที่ แปด แล้วในช่วง สิบสอง เกมหลังสุด เชื่อว่าแฟนๆ LA Lakers เนี่ยไม่ต่างจากแอดมินตูนเลยครับพอเห็นผลงานของ
อือฮึ
LeBron James ปุ๊บเนี่ยได้แต่สงสารครับเพราะว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วเหลือเกิน
อยากจะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาซับน้ำตาจริงๆเลยค่ะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ
อือฮึ
LeBron James เองเนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าเขาก็พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน แต่เราก็ยังคงต้องติดตามข่าวกันต่อนะครับว่าทีมจะเอายังไง เพราะว่าแม้ว่าขาจะไม่พลิกขนาดนี้เนี่ยแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่ามันยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ลึกๆแน่นอนครับต้องทำการทรีทเมนต์แบบสุดๆเลย ในส่วนของรัสเซลเวสต์บรูคครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ปัญหาเนี่ยเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับนั่นคือการ
อือฮึ
turnover แม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะทำระดับ ยี่สิบ แต้มกับ สิบ rebound ได้นะครับระดับอย่างน้อยนะฮะเป็น double double แต่ปัญหาก็คือการ turnover ถ้าเกิดตราบใดที่เขายังคง turnover แต่ระดับ ห้า ครั้งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีผลในภาพรวมของเกม la Lakers แน่นอนครับล็อบพลิงกานะครับ จี เอ็ม ของทีมเนี่ยเขาก็ได้เคยออกมาบอกนะครับว่าการที่เขาตัดสินใจเอารัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาร่วมทีมเนี่ยส่วนหนึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเขาต้องการเอามาลดบทบาทภาระความหนักหน่วงในการเล่นของ
อือฮึ
LeBron James แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นทั้งสองคนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งเสริมซึ่งกันและกันมากเท่าที่แฟนๆรวมไปถึงทีมของพวกเขาต้องการแน่นอนครับทั้งสองคนเนี่ยมีการส่งสวยๆงามๆหลายต่อหลายครั้งจริงแต่ว่าในภาพรวมทั้งหมดพวกเขาต้องดีกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูคเขาควรจะมอบให้กับ
อือฮึ
la Lakers แต่ในเมื่อจนถึงตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดณขณะนี้นั่นคือการลดจำนวนการ turnover ครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ที่น่าผิดหวัง
ค่ะ
สอง คนหลักๆเลยครับในเกมวันนี้นั่นคือแทเลนฮอร์ตันทักเกอร์ครับนี่คือเบอร์หนึ่งในวันนี้เลย การยิงของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาเพิ่งออกมาจากโควิดสิบเก้า
อือฮึ
โปรโตคอลหรือเปล่าก็ไม่รู้สภาพร่างกายการเล่นต่างๆ จังหวะต่างๆในการเล่นเนี่ยมันเหมือนมันหลุดออกไปเลยนะครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนน วันนี้พยายามยิงถึง แปด ครั้งไม่ลงเลย กลายเป็นการยิงพลาดนะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ la Lakers อันดับ สาม ร่วม หลังจากที่มีการพยายามยิงมากกว่า สาม ครั้งแล้วไม่ลงเลยแบบนี้ นี่คือการเล่นที่แบบโอ้โหวันนี้เนี่ยแฟนๆได้แต่ส่ายหัวแน่นอนครับเพื่อนๆใช่ไหมครับจนถึงตอนนี้เนี่ยตัวของแทเลนฮอตตันทักเกอร์เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ย สิบจุดแปด แต้มต่อเกม การยิง field goal อยู่ในระดับสามสิบ
อือฮึ
กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง การยิง สาม คะแนนนี่คือแย่มากๆนะครับ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์จากผู้เล่นที่ทีมเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นตัวอนาคตนะครับไปๆมาๆผลงานชักแย่ลงแย่ลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีม
ค่ะ
la Lakers เนี่ยเขาเคยปฏิเสธการเทรดนะครับกับคายลาวรีเพราะว่าไม่ต้องการที่จะเสียแทเลนฮอตตันทักเกอร์ไปแอดมินตูนก็จำได้
อือฮึ
บัดนี้เนี่ยแฟนๆเริ่มคิดอีกแล้วถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเทรดไปเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
มีคายลาวรี่เข้ามาอยู่ในทีมมันอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ
<chuckles> อืม
นี่คือสิ่งที่แฟนๆเขาเริ่มคิดแล้ว และอีกหนึ่งคนในวันนี้ครับน่าสงสารเหลือเกินนั่นคือไอเซโทมัสในเกมวันนี้เนี่ยพยายามยิงเหมือนจะแข่งกันยิงพลาดกับไทเลนฮอตตันทักเกอร์ยังไงบอกไม่ถูก พยายามยิง สิบเอ็ดครั้งนะครับลงแค่
อือฮึ
หนึ่ง นี่ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังดีกว่าตัวของไทเลนฮอตตันทักเกอร์หน่อยครับไทเลนฮอตตันทักเกอร์นี่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับยิง field goal วันนี้เนี่ย สิบสาม ครั้งรู้สึกจะลงแค่ครั้งเดียวเองไอเซโทมัสวันนี้พยายามสุดๆแล้วครับแต่มันทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าวันนี้เกมรับของ Phoenix Suns เนี่ยรบกวนตลอดเวลาเลยโดยรูปร่างที่สูงยาวแต่ละตำแหน่งเนี่ยโอ้โห ได้เปรียบรูปร่างค่อนข้างแน่
อือฮึ
เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สาม นะครับในการกลับมาลงสนามทำการแข่งขันใน NBA ของตัวไอเซโทมัสเอง ก็ต้องถือว่าเป็นเกมแย่ๆของเขาทั้งคู่เลยล่ะครับ และอีกหนึ่งคนครับที่น่าเสียดายแทนนั่นคือคาเมโลแอนโทนีด้วยความที่หัวร้อนนะครับจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวความหวังในการยิง สาม คะแนนในฐานะตัวสำรองเลย
ค่ะ
พอไปหัวร้อนครับไปโวยกรรมการ จังหวะที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้ฟาวล์แต่ไม่ได้เนี่ยพอไปโวยมากๆปุ๊บกรรมการก็เลยเป่าจัดให้เลยฟาวล์เทคนิค
อือฮึ
สอง ครั้งติดก็ต้องออกสนามจากการแข่งขันไป มันก็เลยยิ่งทำให้เกมของ LA Lakers ยิ่งยวบเข้าไปหนักเลยครับสิ่งเดียวที่เกินความคาดหมายของแฟนๆในเกมวันนี้ครับนั่นคือผลงานการทำแต้มของเทรเวอร์อาริซาวันนี้ทำแต้มถึง
อือฮึ
สอง หลักนะครับการยิง สาม คะแนนไม่พลาดเลย ช่วยการ rebound ช่วยการเล่นเกมรับตามสภาพ แล้วก็อายุของตัวเขาเองเต็มที่แล้วจริงๆ นอกนั้นเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับที่ทำแต้มถึง สอง หลัก ในเกมวันนี้มีแค่ LeBron James รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เทรเวอร์อาริซาที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่มีทางสู้ Phoenix Suns ได้เลย ในยามที่ทีมเป็นรองแบบนี้นะครับและเจอกับทีมที่ค่อนข้างแข็งเนี่ยเราจะเห็นความผิดพลาดเราจะเห็นความชัดเจนมากๆเลยว่าปัญหาของทีมตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะวันนี้เนี่ยเจอกับ
อือฮึ
Phoenix Suns ทีมที่ถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวเขาเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้พวกเราเนี่ยชัดเจนมากๆว่า LA Lakers ณเวลานี้เนี่ยไม่มีทางสู้ทีมในระดับหัวแถวได้เลยโดยเฉพาะซีรีส์เจ็ดเกม ถ้าเกิดยังขาดตัวหลักแบบนี้ ตราบใดก็ตามครับที่ทีมเนี่ยยังไม่ได้อยู่กันครบๆนะครับโดยเฉพาะ Big Three สามหกศูนย์
ค่ะ
ของพวกเขาเนี่ยวันนี้ขาดแอนโทนีเดวิสไม่มีทางสู้ Phoenix Suns ได้เลย ถ้าเกิดไปเจอในเพลย์ออฟเป็นซีรีส์เจ็ดเกม ยิ่งไม่ต้องถามเลยครับสู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นกันชัดเจนจริงๆสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขารอรับการมาเยือนของซานแอนโทนิโอสเปอร์เป็นเช้าวันศุกร์ สิบโมงครึ่งมารอดูกันซิว่า LeBron James แล้วก็ LA Lakers จะไหวหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้เนี่ยแพ้ สาม เกมติดแล้วครับหันไปดูในส่วนของ Phoenix Suns กันบ้างครับทีมของพวกเขาเนี่ยช่างตรงข้ามและก็แตกต่างกับ LA Lakers ซะเหลือเกิน ในส่วนของ LA Lakers เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเห็นปัญหา ในส่วนของ Phoenix Suns เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเห็นความแข็งแกร่ง ทีมของพวกเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับทั้งลีกว่าพวกเขาเนี่ยมาจริงแล้วก็มาเต็มขนาดไหนในฤดูกาลนี้ต้องการพิสูจน์ตัวเองเหลือเกินว่าการเข้า เอ็น บี เอ Finals ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดในเกมวันนี้เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าเกมของ Phoenix Suns เองเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้มีอะไรดีโดดเด่นมากมายนะครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนน เปิดเกมมาเลยเนี่ยพวกเขามีการพยายามยิงถึง เก้า ครั้งไม่ลงเลยสักครั้งเดียว จบครึ่งแรกมีการพยายามยิง สาม คะแนน ยี่สิบสอง ครั้ง ลงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเองหรือว่าพลาดไปถึง สิบเก้า ครั้ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าทำไมพวกเขายังสามารถเอาชัยชนะไปได้แบบชิลๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นั่นเป็นเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนะครับมีความหลากหลายในการเล่นมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับวงในวงนอก สลับหมุนเวียนปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดเลย และสุดท้ายครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือทีมของพวกเขาเนี่ยมีการใช้งานผู้เล่นได้ดีกว่า LA Lakers อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่อาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างมากที่สุดก็เป็นไปได้เดวินบุ๊กเกอร์ในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเล่นแบบชิลๆไม่ได้มีอะไรเร่งอะไรมากมายเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยการเล่นแตกต่างเหลือเกินนะครับในสมัยที่ยังไม่มีคริสพอลหลังจากที่มีคริสพอลเนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่พยายามแต่เน้นจากการทำแต้มอย่างเดียวเขายังมีการ rebound การสร้างจังหวะให้เพื่อนๆทำแต้มง่ายๆหลายต่อหลายครั้งเราก็เห็นนะครับในเกมวันนี้สิ่งที่ดีและก็เชื่อว่าแฟนของ Phoenix Suns เห็นแล้วสบายใจ นั่นคือการเล่นของเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆหลงเหลือเลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพลาดการลงสนามถึงเจ็ดเกมติดต่อกันเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้นี่คือแบบสบายๆเห็นและเชื่อว่าโอ้สบายใจแน่นอนครับสำหรับแฟนๆเดียงเดรเอตันก็เช่นเดียวกันนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงอะไรมากมายแต่การเล่นต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับกับความสำเร็จของ Phoenix Suns การที่มีคริสพอลอยู่ในทีมครับมันทำให้เดียงเดรเอตันแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยการเล่นต่างๆเนี่ยเติบโตขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปพอ LA Lakers เอาเดียงเดรจอร์แดนลงสนามทำแกงขันก็เจอเดียงเดรเอตันเนี่ยนะครับเผาสบายๆเลย LA Lakers ก็ต้องเปลี่ยนเอาจอร์แดนออกไปเอา LeBron James ครับที่ตอนนี้เนี่ยต้องมายืนเป็นเซนเตอร์จำเป็นนะครับหลายต่อหลายครั้งเลยหลายต่อหลายเกมด้วยมันก็ยิ่งเสียเปรียบรูปร่างครับไม่รู้จะกันเดียงเดรเอตันยังไงเพราะว่าสูงยาวกว่าเยอะเลยจับ hook หมุนยิงมันก็เลยทำให้แต้มวงในของ Phoenix Suns เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในเกมวันนี้แม้ว่าการยิงสามคะแนนไม่ดีแต่เขาก็ยังมีการโจมตีวงในครับมิเคลบริดเจตวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขายิงไม่ดีเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่จะเห็นได้ชัดเลยยิงยังไงก็ไม่ค่อยจะลงแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับก็ยังไปทำประโยชน์อื่นๆให้กับทีมนะครับนั่นคือการเล่นเกมรับตัวของเขากับเจคราวเดอร์สองคนนี้เนี่ยเป็นคนสร้างปัญหาให้กับ LA Lakers ตลอดเวลาเลยโดยการใช้เกมรับเนี่ยแหละครับนำพาแล้วเดี๋ยวพอจังหวะมันพาไปแต้มของเขาก็ค่อยๆเดินครับมิเคลบริดเจตสุดท้ายก็จบที่ทำแต้มสองหลักอยู่ดีหันไปมองในส่วนของทัพสำรองครับนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยพอ LA Lakers เสียคาเมโลแอนโทนีออกไปปุ๊บเนี่ยการต่อสู้ของทัพสำรองเนี่ยมันก็ยิ่งช่างแตกต่างเข้าไปครับแต้มของเทรเวอร์ริซ่าเนี่ยมันเป็นแต้มที่แบบไม่มีใครคาดคิดแต่ในส่วนของ Phoenix Suns เนี่ยแต้มของทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโจเวลแม็กกี้แคมรอนจอห์นสันแคมรอนเพนไม่ว่าจะเป็นวงในหรือว่าวงนอกครับสามตัวหลักสำรองของพวกเขาเนี่ยทำให้ตัวจริงของ Phoenix Suns เนี่ยออกไปพักแบบสบายใจมากๆเลยครับยิ่งเล่นยิ่งเห็นความแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่า Phoenix Suns เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นสามารถทำแต้มถึงสองหลักได้มากกว่าหกคนครับในเกมวันนี้เนี่ยมีผู้เล่นถึงเจ็ดคนนะครับที่สามารถทำแต้มถึงสองหลักได้นี่คือความแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัดเลยครับของ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้ไปไปมาๆนาทีนี้เนี่ยดูแล้วนะครับในเกมวันคริสต์มาสเนี่ยเกมคู่ระหว่าง Golden State Warriors กับ Phoenix Suns เนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่น่าดูแล้วก็สนุกที่สุดแล้วก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนแตกต่างกันหลายๆทีมในฤดูกาลนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นร่วมเป็นทีมเนี่ยนะครับการ flow บอลต่างๆซูเปอร์สตาร์ของทีมเนี่ยก็แสดงผลงานได้เป็นอย่างดีเป็นอะไรที่น่าติดตามเหลือเกินครับดีไม่ดีเนี่ย Phoenix Suns กับ Golden State Warriors อาจจะไปเจอกันนั้นนัดชิงสายก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่า LA Lakers เนี่ยยังไม่มีการปรับทัพเสริมทีมก่อนเส้นตายการเทรดที่ดีได้สำหรับเกมหน้านะครับ Phoenix Suns จะรอรับการมาเยือนของ โอ เค ซี Thunder ทีมเก่าของ Chris Paul ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับ Phoenix Suns เนี่ยนะครับเป็นเช้าวันศุกร์เก้าโมงนะครับถือว่าเป็นงานเบานิดหนึ่ง Phoenix Suns ควรจะคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียวครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Miami Heat จัดหนักถล่ม Indiana Pacers หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ เก้าสิบหก Tyler Herro กับ Duncan Robinson วันนี้แม่นจริง ๆ อ่ะ New York Knicks เอาชนะ Detroit Pistons ไปได้ หนึ่งร้อยห้า ต่อ เก้าสิบเอ็ด ชนะในบ้านของตัวเองได้สักที New Orleans Pelicans สู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะ Portland Trail Blazers หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบเจ็ด เป็นชัยชนะเกมที่ สาม ติดต่อกันแล้ว Dallas Mavericks ทั้งๆที่ไม่มีลูกาดอนชิกแล้วก็คริสตัปปอซิงกิสแต่ดับความร้อนแรงของ Minnesota Timberwolves ที่ชนะมา สี่ เกมติดได้ เอาชนะไป หนึ่งร้ ร้อยสิบสี่ ต่อ ร้อยสอง เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ LA Lakers วันนี้หัวใจบอบช้ำแค่ไหนคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
ไม่ไหว
ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดข้อมูลหลังเกม คอนเทนต์สนุกๆ แบบนี้อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ เพราะ NBA คือจี้ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ